ข้าจะรักพระองค์ รักพระองค์ข้าจะซื่อตรงเสมอ พระองค์ทรงประทานพระบุตรา ประทานด้วยใจชอบมอบชีวา แก่ข้าเสมอ อามิมีพลังเพลิ รักพระองค์พระทรงดำเนินข้าเดินตามข้าเดินตามข้าเดินตามและเรายังคงรักพระองค์รักพระองค์รักพระองค์พระทรงดำเนินข้าเดินตามข้าเดินตามข้าเดินตาม รักพระองค์ ตามพระองค์ป่าฝ่าดงพงไพร มาแม้ว่าแดนนั้นจะไกลไกล มืดฟ้าและมัวฝนเราพ้นภัยไม่ว่าที่ไหนปลอดภัย ข้าจะรักพระองค์ รักพระองค์ข้าจะซื่อตรงเสมอ พระองค์ทรงประทานพระบุตรา ประทานด้วยใจชอบมอบชีวาแก่ข้าเสมอ พระมิมีผันเผลอ รักพระองค์รักพระองค์รักพระองค์พระทรงดำเนินข้าเดินตามข้าเดินตามข้าเดินตามและเรายังคงรักพระองค์รักพระองค์รักพระองค์พระทรงดำเนินข้าเดินตามข้าเดินตามข้าเดินตาม รักพระองค์ รักพระองค์ข้าจะสนองพงไพร มันแม้ว่าแดนนั้นจะไกลไกล มืดฟ้าและมัวฝนเราพ้นภัยไม่ว่าที่ไหน ข้าจะรักพระองค์ รักพระองค์ข้าจะซื่อตรงเสมอ พระองค์ทรงประทานพระบุตรา ประทานด้วยใจชอบมอบชีวาแก่ข้าเสมอ ข้าไม่มีพรังพลัง รักพระองค์รักพระองค์รักพระองค์พระทรงดำเนินข้าเดินตามข้าเดินตามข้าเดินตามและเรายังคงรักพระองค์รักพระองค์รักพระองค์พระทรงดำเนินข้าเดินตามข้าเดินตามข้าเดินตาม พระองค์ทรงประทานพระบุตรา ประทานด้วยใจชอบมอบชีวา แก่ข้าเสมอ มีพรัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คณะนักร้องเรามีเทียนแล้วนะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนที่ประชุมนะคะเอ่อเอามือถือตัวเองขึ้นมาได้ไหมคะ อ่าแล้วเรามาจุดไฟจุดเทียนในในชีวิตของเรานะคะอ่าเป็นจุดไฟแล้วก็เปิดโหมดแฟลชอะค่ะ เปิดโหมดแฟลชเลยนะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ แล้วเรามาร้องเพลงต่อไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเปิดมาเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ โยกไปพร้อมกันได้เลยนะคะ
เสียงเพลงทูตสวรรค์ วันนี้ นำเอาข่าวดีมาให้ทุกคน พระเยซูเป็นความหวังให้เธอและ ให้ฉันให้เรา พบคืนวันที่ดี มา รับเอาความสุขสันต์ วันนี้ เปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีคุณค่า เปิดดวงใจ เติมความรักจากฟ้า ให้พระเยซูเข้ามาในหัวใจ ฟัง เสียงเพลงทูตสวรรค์ วันนี้ นำเอาาวดีมาให้ทุกคน พระเยซูเป็นความหวังให้เธอและให้ฉันให้เรา พบคืนวันที่ดี มา รับเอาความสุขสันต์ วันนี้ เปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีคุณค่า เปิดดวงใจเติมความรักจากฟ้า ให้พระเยซูเข้ามาในหัวใจ ฟังเสียงเพลงทูตสวรรค์ วันนี้นำเอาข่าวดีมาให้ทุกคน พระเยซูเป็นความหวังให้เธอและให้ฉันให้เรา พบคืนวันที่ดี มา รับเอาความสุขสันต์ วันนี้ เปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีคุณค่า เปิดดวงใจเติมความรักจากฟ้า ให้พระเยซูเข้ามาในหัวใจ ให้พระเยซูเข้ามาในหัวใจ ให้พระเยซูเข้ามาในหัวใจ
ถ้ายังไม่เมื่อยขอยังชูขึ้นมานะคะเพลงสุดท้ายนะคะ เมื่อยแล้วใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเราเมื่อยด้วยกันนะคะเราชูด้วยกันค่ะเพลงสุดท้ายค่ะ ให้เราร้องด้วยกันนะคะ โยกไปพร้อมกันเลยค่ะ อ้อ
เชิญมาร่วมฝันเพื่อวันที่ดีกว่า ฟังเสียงระฆังก้องฟ้า หลับตาลงนอนตื่นในความฝัน ให้ความฝันพาเราไปแสนไกล Jingle bell Jingle bell Jingle bell rock วันที่มีสุขเบิกบานและชื่นชม อาจเคยผิดหวังอาจเคยสับสน ทิ้งมันไปจากใจในวันนี้ มองแสงดาวสดสวยงามมาร่วมฉลองวันเกิด คนสำคัญคือพระเยซู ทรงมาจากฟ้าเพื่อเราทุกๆคน Jingle bell Jingle bell Jingle bell rock วันที่มีสุขเบิกบานและชื่นชม มาจากสวรรค์ให้เราแบ่งปัน ให้ความฝันมีความหมาย มองแสงดาวสดสวยงามมาร่วมฉลองวันเกิด คนสำคัญคือพระเยซู ทรงมาจากฟ้าเพื่อเราทุกๆคน Jingle bell Jingle bell Jingle bell rock วันที่มีสุขเบิกบานและชื่นชม มาจากสวรรค์ให้เราแบ่งปัน ให้ความฝันมีความหมาย ให้ความฝันมีความหมาย ให้ความฝันมีความหมาย
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะนักร้องประสานเสียงของเราค่ะ วู้ฮู้ วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเลยนะคะไพเราะมากอยากให้มีทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ ใครอยากให้มีทุกอาทิตย์บอกเฮ้ โอเค แล้วก็ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Christmas History ให้เราปรบมือต้อนรับกันแล้วกันนะคะ แล้วเราจะยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าของเราด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นรอบนมัสการเฉลิมฉลองคริสต์มาสประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของ Nexus Bangkok ของเรา พี่น้องมีความสุขเอเมนไหมคะ จะบอกว่าคริสต์มาสนี่เป็น หนึ่งในเทศกาลที่อีฟเชื่อว่าทั้งตัวอีฟเองแล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยเฝ้ารอคอยที่สุดในปีนี้เลยเอเมนไหมคะ เป็นช่วงเวลาที่เราเฝ้ารอคอยที่สุดแห่งปีเพราะว่าเราได้ระลึกถึงว่ามีผู้หนึ่ง มาเกิดในโลก เพื่อที่จะไถ่บาปให้กับเราทุกคนเพราะฉะนั้นเราได้รับความหวังเราได้รับความรักเราได้รับชีวิตใหม่จากพระองค์แล้วเห็นไหมคะ นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ให้เราบอกกับพระองค์ด้วยกันว่าสุขสันต์วันเกิดพระเยซู
สุขสันต์วันเกิดพระเยซู
Happy birthday Jesus
Happy birthday Jesus
และเราจะมาเฉลิมฉลองนมัสการพระเจ้าด้วยความยินดีที่ออกมาจากภายในด้วยกัน มันช่างจอยเหลือเกินในวันนี้เอเมนไหมคะ เอเมนเอาบอกคนข้างๆจงชื่นชมยินดี เพราะว่าวันนี้พระเยซูบังเกิด เอเมน
ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี มีพระ ราชา ประเสริฐ คือพระเยซู เสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เรา ให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเปรมปรี มีแก่ ชาวโลก พ้นทุกข์พ้นโศกเบิกบาน พฤกษาไร นา ภูเขาลำธาร ประสานสำเนียงยินดี ประสานสำเนียงยินดี ประสานประสาน สำเนียงยิน
ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา วิญญาณข้ายกประนามทั้งดวงใจมอบให้พระองค์ ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ขอทรงประทานเหมือนแม่น้ำหลาก ไหลท่วมท้นข้า องค์พระวิญญาณ ขอเทลงมา ไม่มีสิ้นสุด ไหลท่วมท้นข้า องค์พระวิญญา
ขอทรงประทาน
ณ ขอทรงประทานเหมือนแม่น้ำหลาก ไหลท่วมท้นข้า องค์พระวิญญาณ ขอเทลงมา ไม่มีสิ้นสุด ไหลท่วมท้นข้า องค์พระวิญญาณ
พระองค์ครองโล
ด้วยความเที่ยงธรรม ทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรม พระเจ้า ความรักของพระองค์ความรักประหลาดนักหนา ความรักประหลาดนักหนา ความรักความรักประหลาดนักหนา โอ้โหร้องด้วยความชื่นชมยินดี โอ้
ชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา วิญญาณข้ายกพระนามทั้งดวงใจมอบให้พระองค์วิญญาณข้ายกพระนามทั้งดวงใจมอบให้พระองค์วิญญาณข้ายกพระนามทั้งดวงใจมอบให้พระองค์ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา เราขอบคุณในความยินดี ที่โลกนี้ไม่อาจมี ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลัง ของเรา ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ร้องถึงความยินดี ความยินดีที่โลกนี้ไม่อาจให้ ความยินดีที่เราได้รับ จากความรักความหวัง และชีวิตใหม่ ในองค์พระเยซูคริสต์ ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา
ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลัง ความชื่นชมยินดี ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา
เป็นเวลาที่เราได้สัมผัสถึง สันติสุขที่ หลั่งไหลท่วมท้น สันติสุขภายใน ที่ไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้น เรายังคงมีความสุขและความยินดีนี้ อยู่ในชีวิตของเรา ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเราความชื่นชมยินดี ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ในความมืดมนเรานั้นเฝ้ารอไร้ความหวังหมดหนทาง จากสวรรค์พระองค์นั้นลงมาทรงมองข้าด้วยพระเมตตา เพื่อให้เป็นไปตามน้ำพระ
ทัยพระองค์ให้พระบุตรลงมา จากบัลลังก์เปี่ยมด้วยพระสิริทรงบังเกิดอยู่ในร่างยา สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระบุตรพระวิญญาณ โอ้พระเจ้าแห่งพระสิริ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอม ราชา
เพื่อคืนดีให้ผู้หลงหายไปและเพื่อให้แผ่นดินลงมา เพื่อทุกสิ่งจะได้รับการไถ่ทรงรับไว้กางเขนนางนา พระองค์ทรงเห็นที่สิ้นสุดแม้ในความทุกข์ทรมานทรงรับรู้นี่คือหนทางเดียวพระเยซูจึงทรงยอมตาย สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระบุตรพระวิญญาณ โอ้พระเจ้าแห่งพระสิริ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอม ราชา และในเช้าที่พระองค์ฟื้น ทั้งสวรรค์จึงหยุดหายใจ และก้อนหินต้องถูกเคลื่อนไป เพราะลูกแกะชนะความตาย ผู้ที่ตายไปกลับฟื้นมา ทูตสวรรค์ยืนขึ้นสรรเสริญแด่วิญญาณผู้ที่เคยมาพระบิดาเยียวยากลับคืน
คริสตจักรพระคริสต์เริ่มเกิดพระวิญญาณในจุดดวงไฟ และความจริงชีวิตพระองค์ไม่ลดลงไม่สิ้นไป ด้วยโลหิตและในพระนามในเสรีนั้นข้าเป็นไทยเพราะความรักในพระเยซู ผู้ฟื้นคืนชีวิตข้าไป เราสรรเสริญพระเจ้าของเรา สรรเสริญพระเจ้าพระ บิดา สรรเสริญพระบุตรพระวิญญาณ โอ้ พระเจ้าแห่งพระ สิริ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอม ราชา สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระบุตรพระวิญญาณ โอ้พระเจ้าแห่งพระ สิริ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอม ราชา สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดา สรรเสริญพระบุตร พระวิญญาณ โอ้พระเจ้า แห่ง พระสิริ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอม สรรเสริญนิรันดร์ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอม สรรเสริญนิรันดร์ สรรเสริญนิรันดร์แด่องค์จอม ราชา เราสรรเสริญพระเจ้าเราสรรเสริญพระบิดาเราสรรเสริญองค์พระเยซูเราสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสรรเสริญสำหรับความรักความหวังชีวิตใหม่พระเจ้าค่ะและทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ในชีวิตของเราเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันคริสต์มาสนี้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา